สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News-Campus กับแนน Anchana โตซาวาค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของฤดูการรับน้องเข้าสู่สถาบันอุดมศึกษา หรือว่าการรับน้องใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ สัปดาห์นี้แนนก็เลยพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตรกับน้องใหม่ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งงานนี้นะคะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยค่ะ เทคโนโลยีที่ว่านี้เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ตักบาตรหุ่นยนต์ตักบาตรนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราไปชมภาพของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
You say you're going through changes. Every day it seems your life is up and down. And you say that you're looking for an answer. Everywhere you look, it seems it can't be found. Like searching, trying to find a rainbow. No one's ever, no one's ever, no one's ever found.
เป็นกิจกรรมดีๆสำหรับการเริ่มต้นก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยจริงๆค่ะคุณผู้ชม กับการร่วมสร้างมหาทานครั้งใหญ่ในงานลาดกระบังร่วมใจ ตักบาตรพระสงฆ์ 1,054 รูป กับบรรดาน้องใหม่ หรือนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแห่งนี้ค่ะ การตักบาตรในครั้งนี้มีการนำหุ่นยนต์ตักบาตรตัวแรกของโลก หรือเจ้าหุ่นยนต์ชงโค ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการตักบาตรเมื่อปีที่แล้ว มาร่วมสร้างสีสันอีกเช่นเคย
Now you've been trapped by love.
การตักบาตรในครั้งนี้รายการ News-Campus รู้สึกจะสนใจกระจกบานใหญ่ที่มีภาพเคลื่อนไหวอยู่ด้านบนซะแล้วล่ะค่ะ ดูๆแล้วสวยงามและแปลกตาอีกทั้งเจ้าหุ่นยนต์รูปดอกบัวตูมที่เคลื่อนที่ไปมา มันไม่เหมือนหุ่นยนต์ที่เราเคยเห็นใช่ไหมล่ะคะ สิ่งนี้ล่ะค่ะ ที่มันกลับทำให้รายการ News-Campus สนใจเจ้าตัวนี้มากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าเราจะไปทำความรู้จักเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้กันนะคะว่าคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญไม่เคยเปิดเผยที่ช่องไหนมาก่อน คุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะ
Touch your body and your soul. Oh,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องให้อธิบายเจ้าเครื่องด้านหลังเนี่ยว่าคือเครื่องอะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างค่ะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ เครื่องที่เห็นนะครับคือเครื่องฉายภาพ3มิติ
ค่ะ
ครับซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยก็แปลว่าต่างประเทศมีใช่ไหมคะ
ครับเข้าใจว่า มีครับมีครับแต่ว่าความพิเศษของเราคือเราเห็น
อ๋อค่ะ
เริ่มจากดีไซน์ในกระดาษนะฮะ ประมาณสักครึ่งเดือนได้และอีกครึ่งเดือน
ค่ะ
เราก็ทำให้เกิดภาพอันนี้ขึ้น
แป๊บเดียวเองนะคะพูดถึง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเพราะจริงๆองค์ความรู้มีอยู่แล้ว
โอ้โห ค่ะ
จริงแล้วถ้าน้องๆที่เรียน ฟิสิกส์ชั้นม.5 ก็จะเห็นหลัก
ม.5 เดี๋ยวประมวลผลกันนะคะม.5
หน้าม .5
เราอยู่ช่วงไหนเอ่ย
ย้อนเวลาหาอดีตนะฮะก็จะได้ความองค์ความรู้ม.5
ค่ะ
ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าจริงก็คือหลักการสะท้อนนั่นเองสะท้อน
ค่ะ
นะมุมตกเท่ากับมุมสะท้อน
หลักการของ
ครับแล้วจริงจริงๆแล้วที่เกิดภาพขึ้นมานี่ คุณแดน สงสัยไหมครับว่าเกิดได้ยังไง
เนี่ยค่ะที่อยากรู้เลยว่าทำงานยังไงแล้วก็ตั้งแต่ม.5 ตอนนั้นแนนเรียนอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ตอนนั้นแนนเรียนอยู่หรือเปล่านะ <laughs> ให้อธิบายว่ามันใช้หลักของมุมสะท้อนของกระจก
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะให้อธิบายหลักการให้ฟังหน่อยค่ะว่าคือยังไง
คือจริง ครับจริงๆแล้วหลักการก็ง่ายๆต้องมีวัตถุ ต้องมีแสงต้องมีตา
ค่ะ
แสงสะท้อนวัตถุเข้าตาก็จะเห็นภาพ
แสงสะท้อนวัตถุแล้วถึงเข้าสู่ตานะ
เข้าตา ครับแล้วจะเห็นภาพ
แล้วจะเห็นเป็นภาพ
ครับนี่คือหลักการ ฟิสิกส์นะครับหลักการธรรมชาติ
ค่ะ โอ้
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมีแหล่งกำเนิดแสง
<laughs> ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆก็คือ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับหรือเครื่องฉายใดๆก็ได้ที่อยู่ภายใต้นี้
แล้วโปรเจคเตอร์อยู่ตรงไหนเอ่ย
ภายใต้ภาพ <laughs> อยู่ใต้ structure อยู่ใต้โครงสร้างนะครับ
อ๋อ
อยู่ใต้โครงสร้างที่เป็นกระจกเนี่ย แล้วคุณแน่จะเห็นว่าอันนี้ไม่เพียงแค่
ค่ะ
เราทำวิทยาศาสตร์ให้ปรากฏนะเรายังทำ
ค่ะ
art ให้ปรากฏกับเด็กๆด้วย
อืม
นะครับว่า art กับ science หรือว่าวิทยาศาสตร์กับศิลปะ
มารวมกันศาสตร์และศิลป์มารวมกัน
ศาสตร์และศิลป์หล่อหลอมกันได้
ค่ะ
นะครับ
แล้วทำไมจะต้องเป็นรูปทรงแบบนี้ด้วยอะคะเดินดูแล้วหลายเหลี่ยมมากเลย
ครับ แล้วเรา ครับถ้าเราจะเห็นว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เป็นวัตถุ ที่อยู่บนโลกนี้นะครับ ก็คือเพชรที่ให้ค่า
อ้อเลียนแบบเพชร
ครับ แล้วเลียนแบบเพชรแล้วการตัดก็ตัดคล้ายๆเลียนแบ้บเพชร
กี่ โอโห ก็จะมีมุมประมาณเท่าไหร่คะ
นะครับ ครับมุมนี่มีแปดเหลี่ยมตรงนี้เป็นแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมปึ๊บ
นะครับข้างล่างนะฮะในขณะที่ข้างบนนี้เป็นสี่เหลี่ยมซึ่งคล้ายกับเพชรสีน้ำผึ้งวางอยู่บนประติมากรรมเพชรอีกที
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผลงานชิ้นนี้ ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างคะ
ครับจริงๆนี่เพิ่งสร้าง
เพิ่งสร้าง
เนี่ยเราก็คิดว่าเราคงจะ เอาเข้าไปประกวด
อืม
ในเวที ที่ในการแสดงสิ่งประดิษฐ์ นะครับ
ค่ะ แล้ว
ซึ่งเราคิดนะครับว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ยถ้าตรงนี้เป็นเพชรนะครับแล้วก็สถาบันแห่งนี้ของเราก็คือพระจอมเกล้าลาดกระบัง
ค่ะ
ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นพระมหาพิชัยมงกุฎเพชรเม็ดนี้แหละครับคือเพชรยอดมงกุฎ
ค่ะก็คือพูดถึงขอบที่นายเห็นด้านหลังเนี่ยทำไมต้องเป็นกระจกเป็นวัตถุอย่างอื่นได้ไหมคะถ้าบอกว่าใช้แค่ด้านในเท่านั้นเอง
ได้ครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้ประติมากรรมเด่นประติมากรรมออกสีน้ำผึ้งนะครับข้างบนนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้านตรงนี้เราก็ทำเป็น background ให้ข้างบนเด่น เพื่อแสดงภาพ
อ๋อทำให้วัตถุนั้นเด่นมากขึ้น
เด่นขึ้นเด่นมากขึ้น
ในเห็นที่มือ
ครับ
เป็นโปรแกรมอะไรคะเห็นถือตั้งนานแล้ว
อันนี้เป็น iPad ฮะ iPad จริงๆประติมากรรมนี้ไม่ได้แปลกเลยเพียงแต่
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับจากที่เคยเป็นที่หลายๆคนเคยเห็นมาในต่างประเทศ
ค่ะ
แต่สิ่งที่แปลก และก็ใหม่และมีประโยชน์ก็คือว่า เมื่อเอาเจ้าหุ่นยนต์ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ
ค่ะ
มาเป็นตัวที่นำเสนอภาพให้กับประติมากรรมเป็นตัวที่ป้อนภาพเข้าไปในประติมากรรม
อืม
นั่นก็หมายความว่าหุ่นยนต์เนี่ยทำหน้าที่ เป็นตัวที่ส่งภาพขึ้นไป
ค่ะ
นะครับซึ่งอาจจะผ่าน 3G
อืม
อาจจะผ่าน Wi-Fi
ค่ะ
หรือว่ามัลติมีเดียใดๆที่ผ่านสื่อไร้สายนะครับ
ค่ะ
วิธีการสื่อสารไร้สายได้นะครับ
อย่าบอกนะว่าเครื่องนี้เอาไว้บังคับ
ใช่ครับถูกครับเป็นเดาที่ถูกต้องเลยฮะถูกต้องมาเยี่ยมมาก
<laughs> ว้าวเห็นถือตั้งนานนะคะเหมือนจอยสติ๊กเลย
เยี่ยมมากกดไลค์กดไลค์กดไลค์ อันนี้ทำหน้าที่คล้ายๆจอยสติ๊กก็คือว่าในการแสดงนิทรรศการเนี่ยถ้าหากว่าพวกเด็กๆมาดูหรือเยาวชนมาดูการกระตุ้นต่อมเนี่ยให้เกิดการอยากเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
ควรที่จะมีหลายๆทางไม่ใช่แค่เห็นอย่างเดียวนะครับดมกลิ่นสัมผัสนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลองทำดู
อืม ค่ะ
อันนี้ ปัจจุบันนี้ทั้ง iPad iPhone
ถ้ามีแอปพลิเคชันสามารถใช้ได้เลยค่ะโอ้โห
arm สารพัด i นะฮะ แล้วก็คุณพ่ออาจจะยืมคุณพ่อเด็กๆอาจจะยืมคุณพ่อ
แล้วถ้าเป็น I love you ล่ะคะแล้วถ้าเป็น I love you ล่ะคะ
อันนี้สุดยอดนะครับ <laughs> มีอยู่ทุกบ้านมีอยู่ทุกบ้านทุกที่
<laughs>
ดีที่สุดฮะแล้วเด็กๆนี่ฮะจะ
ค่ะ อืม
I love you physics
เออ <laughs> ค่ะ
I love you engineering I love you architecture นะครับ
ว้าว
ได้อีกด้วย
อาจารย์นี่ก็ต่อยอดกับแนนได้ตลอดเลย
<laughs> เอ้าอันนี้เป็นสากลความรักเป็นสากลนะฮะเราสามารถรักแบบไม่ครอบครอง
ค่ะค่ะ อืมรักแบบไม่ครอบครองด้วยนะคะ
เป็นความรัก <laughs> ครับคือรักวิชาไง
แต่หนูก็รักอยากครอบครองเหมือนกันนะ
เป็นครอบครอง
<laughs> แต่หนูก็รักอยากครอบครองเหมือนกันนะ
เป็นครอบครอง